ส่องรีแอคชาวเน็ตต่อช็อตนิกกี้ ทั้งหอมทั้งจุ๊บก้อย นี่แค่จีบยังไม่ใช่แฟนนะ ถือเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนๆจับตาสำหรับคู่ของนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดี นิกกี้ ณฉัตร และนักแสดงสาวก้อยอรัชพร หลังฝ่ายชายออกมายอมรับตรงๆว่ากำลังเดินหน้าจีบฝ่ายหญิงอยู่ ซึ่งสาวก้อยเองก็ยอมรับว่าคุยอยู่แต่ก็ยังไม่รีบในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ ขอศึกษาไปเรื่อยๆก่อนแต่ณจุดนี้สถานะคงยังไม่สำคัญ เพราะความฟินมาแบบรัวๆ เมื่อทั้งคู่มีช็อตชวนจิ้นมาให้แฟนๆดูกันอยู่เรื่อยๆ อย่างวันก่อนก็เพิ่งควงกันไปร่วมแสดงความยินดี วันวิวาห์ของคู่รักก้อยตูนมาหยกๆ ล่าสุดก็ปล่อยช็อตหวานออกมาให้ชาวเผือกได้ตามส่องกันอีกแล้ว แถมคราวนี้มุ้งมิ้งหนักมาก มีทั้งกุมมือ หอมหัว จุ๊บไหล่แบบรัวๆ เรียกว่าเสิร์ฟฟินจนชาวเน็ตจิ้นสำลักความหวานไปตามๆกันงานนี้ทำเอาเหล่าชาวเน็ตเผือกไม่อยู่ แห่มาคอมเมนต์ ทั้งแซวทั้งแซะกันสนุกสนาน อาทิเช่น จะเป็นอะไรก็เป็นกันไปเถอะค่ะ หอมขนาดนั้นยังไม่ใช่แฟนอีกเหรอ เพื่อนเขาไม่เล่นกันแบบนี้เด้อสู หอมขนาดนี้ยังไม่ใช่แฟน และถ้าใช่แฟนภาพออกสื่อจะขนาดไหน บางก็บอกว่าคู่นี้เกินคำว่าแฟนไปแล้ว นิกกี้ก็หอมหัวหอมแขนจนหมั่นเคี้ยวมากๆ ก้อยก็พูดไปจับขานิกกี้ไปยังไงก็ขอให้รักกันจนได้แต่งนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ